ทักแชทไปเป็นหยังจั่งบ่อ่านน้อ คือยังบ่อ่านน้อ
หยังออม
โอ้ ถ้าแชท มิดซีรีอยู่ยังวะ
หยังเกาะ
ถ้าแชทกันยังวะ
แชทผู้บ่าวบ่ เขาบ่ตอบบ่
ก็จั่งว่ามิดซีรีอยู่ที่เดียวนี้
บ่แม่นเขาเครียดให้บ่
เอ้า เครียดอีหยัง เมื่อคืนนี่ก็คุยกันดีๆ อยู่เนาะ
คุยว่าจั่งใดล่ะ
ก็เพิ่นสินอน เพิ่นก็เลยตอบกลับมาว่าง่วงแล้ว เพิ่นสินอนแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่า หลับฝันดีนะครับ เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ จะแม่นหวานเนาะ แล้วโตพิมพ์กลับไปว่าจั่งใดหั่น
ข้อยก็เลยพิมพ์กลับไปว่า หลับให้สบายนะคะ
ฮะ หลับให้สบายนะคะ โตฮู้ความหมายอยู่บ่ว่าหลับให้สบายนะคะ มันแปลว่าหยัง
ก็ม่วนเด้ล่ะเนาะ ม่วนเด้
ม่วนหลาย เฮ้ย หลับให้สบายนะคะ ว่าติ เออ ถ้าต่อไปโลด เขาคือสิตอบกลับมาอยู่ดอก หลับให้สบายนะคะ เพิ่นว่า
เฮ้ย อ๋อ ยัง หลับให้สบายนะคะ มันก็ม่วนเด้ล่ะ ยังมาตอบอีก หลับให้สบายนะคะ เป็นหยังก็ม่วนดีเด้ล่ะ โอ้ย นะ สิแซ่บคักว่ะ หิว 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 โอ้ย หนาวก็หนาว ลมอีหยังกะด้อกะเดี้ย หิวก็หิว
เฮ็ดหยังออม
ฮะ กินข้าว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ
ได้หยังกิน
กินกับตีน
ว้าย
มามา
ฮะ กูถามซ้ำนี่ ถึงขั้นขึ้นส้นตีนเลยเหรอ
ว้าย
ก็ยังว่ากินกับส้มตีน ส้มตีน ข้อยเว้าผิดหม่องใด
โอ้ จักแล้ว กูได้ยินว่าส้นตีนเนาะ
หูหาเรื่องเนาะเจ้านี่ มาละแม่ มาร่วมกับพวกเขา